เราไปดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะที่ดุสิตาลัยไปดูไหม ไปดูกันนะทุกคนเนี่ยเขาแอบเล่นน้ำกันเมื่อกี้เราแอบถ่ายไปแล้วแต่ตอนนี้เราห่างตาเราเขาก็ยังลงไปเล่นน้ำปกตินะครับทุกคนนี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหม นี่ครับ เขาก็ลงไปเล่นน้ำของเขา เนี่ยทุกคน เนี่ยเขายังลงไปเล่นน้ำว่าไงลูกไหนดูชื่อสิไหนดูชื่ออ๋อที่นี่มีตังอันนี้มีตังมีตังจะชอบอยู่แถวนี้ มีตังจะไม่ไปไหนเมื่อกี้เราจำได้เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเรายังไม่ไปดูที่ปลอกคอว่าเขาชื่ออะไรกันบ้างนะ นี่ฮะ คนอื่นไปไหนกันหมดแล้วลูก ลงเล่นน้ำคนอื่นเข้าบ้านอ้าวมีเล่นน้ำสองตัว อย่ามาสะบัดตรงนี้สิลูกเปียกเปียก นี่ฮะสองตัวชอบเล่นน้ำ สะบัดเข้าไปเปียกเลยทีนี้ ไหนดูซิชื่ออะไรอ่ะลูกไหนดูปลอกคอสิลูก อันนี้ชื่อดอลล่าร์เหรอลูก มีดอลล่าร์ ดอลล่าร์ ดอลล่าร์ มีตัง มีตัง คนนี้ชื่ออะไรลูก ลืมดูปลอกคอ ยังนึกในใจเลยคนนั้นชื่อมีสุขมีสุขกับดอลล่าร์ก็เปียก ทั้งหมดมี8ตัวนะฮะ8ยอดกุมาร เนี่ยเปียกหมดเลย <laughs> ตกร่วงลงไป <laughs> มี8วัยรุ่นนะฮะ ทำไมมีตังไม่ลงไปเล่นนะลูก มีตังก็อาจจะไม่ชอบเปียกแต่ว่าดอลล่าร์นี่จะชอบ ดอลล่าร์กับมีสุข มีสุขมีสุข ทำน้ำ นี่ฮะทุกคนที่ดุสิตาลัยนะซึ่งเราเดินจากตรงนี้ไปปั่นจักรยานนะฮะปั่นจักรยานไปชมต้นไม้ประดู่แดงนะฮะซึ่งเป็นไม้หายากไม้ประดู่แดงที่ในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยทรงปลูกเอาไว้ตอน40ปีที่แล้วไหนดูลูกมาขอดูชื่อหน่อยคนนี้ชื่ออะไรลูกชื่อเย็นเหรอครับ ชื่ออะไรนะลูก ชื่ออะไรนะ ชื่อเยน คนนี้ชื่อเยนนะฮะ คนนี้ชื่อเยนนะฮะ คนนี้ชื่ออะไรลูกคนนี้ยังเพิ่งเปียกเลยคนนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรลูก ชื่อเฮงเฮงน้องเฮงเฮงคนนี้ลูกอย่าชนนะเดี๋ยวมือถือร่วงลงไปคนนี้ไปชื่ออะไรลูกมานี้ก่อนพ่อดูชื่อก่อน ชื่ออะไรครับ ชื่อ ถุงทองหรือเปล่า ถุงทองถุงทองเยนถุงทอง นั่งทับอีกดูสิ มาสะบัดไหม ดอลลาร์ คนนั้นชื่ออะไร มีสุข อันดอลลาร์อยู่นู้นมีสุขอยู่นี้คนนี้ชื่ออะไรลูกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ้าว ตกน้ำ ฮะมีตังตกน้ำ อ้าวแล้วชื่ออะไรกันเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรลูกคนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรดอลล่าอ่ะคนนี้ชื่ออ๋อคนนี้ปังปอนเหรอชื่อปอน คนนี้ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรพ่อดูชื่อหน่อย ป้ายชื่อหายไปไหนอะเราอะ ป้ายชื่อหายไปไหน ป้ายชื่อหายไป เรียกชื่อไม่ถูกเลย อ่ะ ลงไป ลงไป ตกน้ำไหนใครตกน้ำเมื่อกี้มีสุขตกน้ำ มีตังตกน้ำอุ้ยอุ้ยแล้วชื่อลูกอยู่ไหนอะ ไม่มีชื่อ ลงไปทีเดียว3ตัวเลยนะฝั่งนั้นแล้วก็นี่อ่ะ อ้าวมุด นี่ค่ะ ฉะนั้นที่ดุสิตาลัยเราก็จะมีวัดนะฮะเข้าไปเนี่ยปั่นจักรยานไปเมื่อวานปั่นไปทางไปชาบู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 นางในนะฮะวันนี้จะไปชาบูชาบูนางในจากนี้ไป2กิโลปั่นจักรยานไปชมวิวเมื่อวานเราไปวัดถ้ำไตรรัตน์ทุกคนซึ่งจะมีโครงกระดูกฤาษี skeleton hermit นะทุกคน hermit ใช่ไหม hermit ที่แปลว่าฤาษีอ่ะเขาจะเป็น ฤาษีที่อยู่ในถ้ำแล้วก็ถ้ำนี่จะสวยนะทุกคนแต่เมื่อวานปิดไงฮะยังไม่ได้เข้าไปแล้วก็ไปวัดถ้ำไก่แก้ว นะฮะปอนนี่ชื่อปอนวัดถ้ำไก่แก้วก็จะมีไก่หลวงพ่อคูณให้สร้างไก่เอาไว้เพื่อจะเป็นจุดขายของวัดหลังจากที่ชาวมาเลเซีย มาถูกหวยเพราะว่ามาเช่า วัตถุมงคลนะฮะ กลับไปมาเลเซียก็เลยข่าวโด่งดังเมื่อปี 2549 ทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัดวชิราลงกรณ์แล้วก็โรงเรียนมัธยมประถมซึ่งเป็นวัดขึ้นไปเมื่อวานเราได้ขึ้นไปมณฑปเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปนะฮะลงคลิป ก็สรุปดุสิตาลัยตรงนี้มาเที่ยวแล้วเนี่ยในดินแดนของเขาใหญ่ในพื้นที่เขาใหญ่อุทยานแห่งชาติเพราะว่าปากช่องเนี่ยกินพื้นที่เขาใหญ่มากที่สุดเลยรวมนอกจาก4จังหวัด นครนายกนี่จะเน้นอำเภอเมืองใช่ไหมอำเภอเมืองของนครนายกจะกินพื้นที่เขาใหญ่แล้วก็ปราจีนบุรีก็อำเภอประจันตคามนาดีอะไรประมาณนี้แล้วก็ สระบุรีก็พื้นที่อำเภอมวกเหล็กก็จะกินพื้นที่เขาคือพูดง่ายพื้นที่เขาใหญ่จะกิน4จังหวัดแต่ว่าปากช่องนี่จะค่อนข้างที่มโหระทึกที่สุดเพราะว่าทางขึ้นใช่ไหมรู้สึกจะทางขึ้นจะเป็นที่สนใจเขาจะมาขึ้นกันทางนี้ค่ะปากช่อง เป็นอุทยานแห่งชาติที่ เก่าแก่ที่สุดแห่งแรกนะฮะนี่ฮะเล่นกันเข้าไปทุกคนแล้วปลาฉันจะอยู่ยังไงตั้งปลาหางนกยูง ปลาทับทิมทองนะฮะอยู่ในนี้ ป่านนี้คงมึนหมดแล้วนะฮะเธอไปกวนน้ำให้เขาขุ่นนี่ตรงนั้นจะมีต้นสาระอยู่ต้นหนึ่งนะฮะใครจะขึ้นไปกราบไหว้เจดีย์แล้วก็ พระแม่ธรณีบีบมวยผมก็ได้ข้างบนมีสระว่ายน้ำทุกคน นี่ฮะทุกคน ทำอะไรลูก นี่ฮะ ถ้ามีต้นขนุนเนาะปลูกต้นขนุนเอาไว้ กินได้นี่ต้น สาระจะอยู่ฝั่งนี้ทุกคน ว่าไงครับ เนี่ยกดผิดกดถูกกดอัดกดหยุดอะไรก็มั่วไปหมดแล้วนะฮะมือถือนี้เพราะมี2เครื่องก็เลยกดปุ่มมันจะสลับกันอยู่ไงฮะก็เลยงงๆนะทุกคน บางทีพูดไปนึกว่าถ่ายอยู่ ปรากฏอ้าวยังไม่ได้กดอัดนะจ๊ะเธออะไรเงี้ย นี่ฮะบรรยากาศเห็นไหมฮะ ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์เจ้าเพื่อนเกลอเราพักที่ห้อง ลุมอรุณเบิกฟ้า1นะฮะจะมีเป็นหลังๆส่วนตัวมากเลิศมาก นะฮะหอมดอกไม้หอมดอกอะไรเอ่ยตรงนี้ นี่กลิ่นหอมๆอ๋อนี่ไงฮะ ดอกเล็บมือนางทุกคน อยู่หน้าห้องอรุณเบิกฟ้า2มาดูผีเสื้อ ในสวนกันทุกคน เดี๋ยวจะมีเม็ดขนุนให้พ่อบ้านเพาะปลูกดีกว่าไหมมาปลูกไว้ข้างหลังเป็นต้นขนุนเนาะ ฝังแอบฝังเอาไว้ดีไหมเพราะหน้าฝนเนี่ยมันน่าจะนี่หาผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อ เนี่ยบรรยากาศทุกคนน่ารักไหม จะมีระเบียงนั่งห้องนะฮะส่วนตัวแอร์เย็นฉ่ำแต่ว่ากลางคืนแทบจะไม่ต้องเปิดแอร์เลยทุกคน อากาศเย็นสบายประหยัดไฟนะฮะออกไปก็ปิดไฟดับไฟอะไรประมาณนี้ทุกคนเนี่ย เขาจำชื่อตัวเองได้ด้วยนะทุกคนมีสุขมีตังเฮงเฮงดอลลาร์เยน นะฮะ เนี่ยก็จะวนเวียนอยู่ที่ห้องจะเข้าห้องด้วยนะฮะ ออกมาลูกปะไม่กวนแล้ว ไม่กวนแล้วปะ เดี๋ยวทำ ส่งงานแป๊บหนึ่งทุกคน นะครับ